มีอะไรต่ำปูก็จะมา วาดรูป เขาบอกว่าไม่ต้องสนได้ ครั้งอยากดูภาพข้างบนเถอะไอ้เกย์ ผมจะว่าใครใครมองจะเป็นเกย์ แบบแบบ นี่คุณดูนะ ไอ้น้องเวลดามันก๊อปคลิปคนอื่นมาทำ เอ่อแล้วอีกอย่างหนึ่ง ไอ้ผมทำเองทั้งหมดเลยนะทำเองทั้งหมดเลย แต่น้องเขาชอบก๊อปคนอื่นไปทำไม เดี๋ยวทุกคนดูผมนะเดี๋ยวผมดูเดี๋ยวทุกคนดูผมนะ มึงคนดูนะทุกคนดูนะ ทุกคนดูนะ ทุกคนดูนะวิธีวาดของผม กลมๆแล้วเอานี่ออกอ่ะ ไม่วาดมือทั้งหมดเลย ฝีมือตูล้วนๆ ฝีมือตูล้วนๆส่วนคางมันยากมาก ท่านผู้ชมเดี๋ยวนี้จะให้ผู้ชายก่อนนะใครใครอยากให้ผมวาดอะไรก็บอกนะ จะตั้งคำขออ่ะ ใครจะให้กูวาดอะไรกูวาดหมดเลยกูเลย โปโป โปย กูทำแบบนี้จะเป็นใครร้องโปนะกูขอร้องอย่าร้อง แล้วก็แอปนี้มันก็มีอะไรให้เราเยอะอยู่นะ ใช่อืมมันช่วงจะเอานี่โอ้โหมากะโอบะปะกัด แบบ สูงให้ด้วยแบบประมาณสักประมาณนั้นได้ไหม มันตรงไหมนะผู้ชม ผมว่าไม่ตรงนะ ใช่ปะ อันช่างแม่ง ทุกคนทุกคนชอบแบบนี้ไหมเดี๋ยวผมจะเอาอันนี้ไปทำหมกจ่อง โคตรอ่ะ ทุกคนดูดิโคตรเหี้ยเลย เนี่ย โคตรเหี้ย โคตรเหี้ยเลย ออกลูกเก๋ อีหยัง โคตรเหี้ย ดีนะก็จะอ่านเนี่ยทำปกช่องนะ คือคุณอยากรู้ไหมทำไมปกช่องผมเปลี่ยนบ่อยจังเพราะ มันไม่มีอะไรถูกใจเล่นเลย
จะไปอุ้มอู้คนเดียวอุ้มอุ้ม
ก็ว่าคนเดียวบ่ได้กะ
เดี๋ยวผีบ้า
บ่ใจผีบ้าแต่โอ้คนเดียวบ่ได้ เออตอนเกมพูดกับแม่ครับแม่ว่าผมเป็นผีบ้าผมทำคลิปอยู่ แม่ยังไม่รู้เลยว่าผมอ่าน YouTube Yes sir, yes sir, yes sir, yes sir.
นะประมาณนี้แล้วก็ผม ผมคือ เอาเป็นสไตล์ง่ายๆใช่ไหมนะไม่ใช่ อืม อืมอืม แบบเดียวกันอากูเชีย โอ้เทปะชมเทปะเทปะ ผู้ชายเทสดีอ่ะครับ กูสนใจผู้ชายเทสดีคนนี้ครับ ผมขายราคาเพียงแค่ห้าร้อยล้านบาทซื้อปะครับ ราคาสุดคุ้มสบายกระเป๋าเพียงแค่ยี่สิบบาท เออไม่นานก็จะพาทุกคนไปดูเกย์นะครับ แต่ครับ เลยมาไม่ได้ เลยมาไม่ได้นะจ๊ะ ระเบิดระเบิด มิสมิสแกนมิสแกนปากดีมิสแกนเฮียอะไรไปดูด้วยก็ไม่มีอะไรไม่รู้กูไม่ได้มีอะไรกูไม่ได้ด่าด้วยประเด็น แล้วมาว่ากูเฉยว่าปากดี ไปตรวจสมองไหมครับเดี๋ยวพี่พาไปปะไปปะไปตรวจสมองตรวจสมอง เฮียเฮียแล้วแล้วแบบแค่พี่พิมพ์ใจเฉย ก็ปากดี เฮ้ยคลิปนี้ผมฝากเลยนะ ใครจีนตามช่องน้องเขาเลิกเลยนะครับเลิกเลย เลิกเลิกติดตามเลยครับ เห็นรูปช่องผมก็ไม่มีอะไรนะทำแค่เกมวาดรูปเล่นๆมาเที่ยวผมอีกจะพาคนไปเที่ยว ซีรีส์หนีเที่ยวผมอาจจะมีอยู่นะ แต่ต้องรอก่อน ซีรีส์หนีเที่ยวน่าจะมีอยู่นะ แต่ยังไม่มีตอนนี้นะครับ ซีรีส์หนีเที่ยวยังไม่มีนะครับตอนนี้ ช่องผมยังไม่มีซีรีส์หนีเที่ยวเลย เออ ช่องนี้ไม่ต้องสนใจโอ้ โอเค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  เอาละขาดอะไร จังหน่อย ไม่ต้องสนใจอะไรมากช่องเกเก ตัวว่าผมไม่มีนะใครจะมาขอก็ไม่ต้องขอนะผมไม่มี เพราะใครอยากใครได้เสนอราวาบักบริการเติมโดยพักสุดคุ้ม ซึ่ง ทำไมพี่ไม่เติม เฮ้ยน่าจะมีโรบักนี่พี่ไม่เติม ไม่กูไม่มีตังค์ ใช่ กูไม่มีตังค์ ทุกคนก็อย่ามาบ่นผมนะไม่ไอ้พี่พี่พี่เป็นไรพี่จะเติมอะอยากกินตัวละครพี่มีโรบักอะ ผมขอคิดว่า ถ้าผมโตกว่านี้ผมสัญญาเลยเติม Robux แน่แต่ก็เติมแน่ เติมแบบเติมจะช้า เฮ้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  ไม่ก็กล้วยกล้วยกล้วยชมชมชม โอ้พ่อบอก มันกินดูไหมน่ากลัวเหี้ย เสไปที่เกือบมี เกเรดูมี โดราเอมมัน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  คลิปนี้ก็จบไปเท่านี้นะครับโอ้ยเจ็ดนาทีเลยเหรอ บาย